ไปเร็ว
เดี๋ยว
พอเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วไปอื่นแล้ว
ไปยืนตรงนู้นยืนตรงพี่เกาค่อยๆไปก่อนค่อยๆไปก่อนตรงเนี้ย แล้วไปยืนตรงพี่เกา เออไปเต้นตรงนู้น
ไม่ต้องอายเต้นไปเลย
เต้นมาเลยไม่ต้องอาย
ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาเดี๋ยวไปกันแน่เลย
หัวก็ไม่ขยันมาบางเยอะมาดังนี้
เกามาเต้นเป็นเพื่อนพี่เก้าหน่อยดิเขาอายพี่เก้า
มาเออมา
ยืนตรงนั้นเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น
อ่ะโยกเข้าอึ๊กอึ๊ก อันนี้ถือไว้ให้ก่อนเอาเต้นก่อนอ่ะ
เออ
เอาเต้นนะ
ตัวเหมือนกับปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยน
เดี๋ยวเพราะว่าเสร็จ เป็นพ่อนะตอนนี้พ่อจะเอาไปเก็บก่อน
ก็เอาไปเก็บก่อนสิเกา
ใจคงขาดวิว หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมือดีโชว์ไป
ระวังลื่น
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
เดี๋ยวก็ลื่นอ่ะเดี๋ยวก็ลื่นอ่ะ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เฮ้ยแล้วถ้าผู้ใหญ่เต้นได้รางวัลอะไรวะ
สร้อยคอทองคำหนัก1 บาทมีบ้าง ฉันจะเต้น
จะเต้น
ควักกระเป๋าแล้วได้เห็นไหมน่ะ
เออโอ้โอ้
นะ50 บาท
เออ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 
เป่าให้พี่ก้าวได้เป่าให้พี่ก้าว
เกาเต้นใหม่เด้เต้นท่าอย่างนั้นอะ เกาเต้นใหม่เด้
ท่าตะกี้เนี่ยท่าตะกี้เนี่ย
ท่าวัยรุ่นเขมรอะ
เออเต้นเลยเออ
เออ
ไม่เอาไม่เอา ก็เนี่ยก็โดเรมอนหนูอยู่เนี่ย
เต้นหน้าที่แม่สอนดิแม่สอนไงเกา ไม่ใช่ ที่แม่สอนอะ
ถ้ากวนควากวนลมอ่ะ
ที่แม่สอนวันเด็กไอ้วันปีใหม่อะ
ท่ากวนๆนะเออ
เออเอออะไรบ้าลูกมา
มาดิมาเร็ว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เร็วที่แม่สอนอะ
มาตรงนี้มาตรงนี้
มาอย่างงี้มาอย่างงี้
อ่ะเร็ว
ได้หลายท่า เออ
แลกเบอร์โทร
เบอร์เธออื่น
จะได้ยินเสียงรอสาย
อย่าเม้มปากเลยน่าเกลียดบอกให้ยิ้มแน่
มันนะ
วันเนี่ย
ใจบอกว่า
เออ
เออเออ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง
โอ้ยติดผมเต็มเลยเนี่ย
ตัวเอาไปใจให้เก็บรักษา
เตรียมเปลี่ยนชุดเลยน้องกาย
ถนนเธอแล้ววันนี้แค่
คนนี้น้ำหนักได้นะครับแต่ส่วนสูงไม่ถึงไม่แมทกับอายุ สูงก็เด็ก2 ขวบครึ่งอะ
น้ำหนักได้แต่ส่วนสูงไม่ถึงเลย ขามันสั้นหรอกแต่ตัวมันก็ยาวอยู่
ก็เหมือนพ่อมัน